สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะวันนี้จะมาอัด FIFA สิบห้านะครับโอเคเริ่มเลย ฮะ ขออัดแป๊บนึงนะอัดแป๊บนึง โอเคนะครับวันนี้เรามาเล่นฟีฟ่านะคอยดูว่ามันจะเก่งว่าผมจะตายหรือว่า จะ ว่าจะตายหรือจะชนะครับมาดูกัน โอเค โอ้รื่นนะนะรื่นรื่น ลื่นมาสมควร โอเคมาไปไปก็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  มา นี่ครับผมจะเลี้ยงเดี่ยวไปครับ โอ้ยโอ้ยชิต ไอ้สัสมึงมามึงมา นี่แย่งแย่งเอ้าโหเก่งเนาะสไลเดอร์นี่สะดุดสะดุด อืมส่งไป เอ๊ะเอ๊ะ มามามา ส่งได้หมด ส่งได้หมด ส่งร่างส่งไม่ได้แป๊บครับ มันไม่ตรงตามแพลน ทำไมมันคือแรกใช่ครับ frame rate ตกแล้วครับ ส่งลงล่างครับยิงครับ ซ้ำแล้วครับล่มเลยครับ โอ้สะดุด โอ้ โอ้ย มันคือมันไส้เทละ มันไส้เทละ จานเป่าเอาไหมเนี่ยโอ้ จานนี่ไม่รู้เรื่องไง ตั้งโอเคครับตรงนั้น โอ้ยยิงยิงยิงโอ้ยคนเยอะคนเยอะ ประตูเซฟว้า ครับส่งส่งไว้ ปั๊บนี่ ประตูส่งมาครับ งัด ควับ แมป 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 ไงครับ ส่งลงแล้วครับโอ้โหติดครับติดครับจังหวะนี้ครับโอ้ล้มแล้วครับโอ้โหครับวิ่งมาโอ้โหอย่างมึนครับ ยิงไปครับโอ้โหเข้าไปแล้วยังไม่เข้าเลยครับยิงครับเข้าไปเลยครับ เยโด เข้านะครับโอ้โหแรงมากเลย กว่าจะเข้านะฮะนานมาก
เมื่อวานที่ฟัง เฮียบอกว่าเขาอยู่สงกรานต์อยู่ของยังไม่เข้าเลย อันนี้อะไรครับ ใช่
เออ สะดุดโอ้โอ้ยคนเยอะคนเยอะ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง โอเคเดี๋ยวเปิดกันเปิด เปิดยาวเลย โอเค frame rate ก็ตกนิดนึงนะ อืมวิ่ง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 ส่งข้างล่างเลย ยิง ถ้าหมดเวลาครึ่งนี้แล้วก็จบแล้ว มาดิมาดิ ส่งกลับไม่รู้ทันเนาะไม่ใช่ มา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 เลี้ยงเดี๋ยวโดนสไลด์หน้าคว่ำ เอา
อ้าว
จานอ่ะ
สี่ร้อยยี่สิบ
โอ้โห
ไม่เห็น
นิดนึงสักนิดนึง
เลยอ่ะ
นิดนึงสักนิดนึงกระโดด เอื้อ เกือบไปแล้ว โอเค
กาวตอนนั้นเอา
ตรงครับ
เอาพลาสติกออกไป
เป็นยาวเลย ส่งยับ ส่งลงล่างครับ ไม่ต้องส่งทางนั้น
ไม่หลุดหรอกไม่หลุด ถ้าไม่อยากให้หลุดใช้กาวนั่นน่ะสามเอ็ม
เฮ้ย ไอ้สัสมึงยังก่อนได้ไง
ยังไม่เข้า
ประตูกูไม่เซฟวะ
ของเข้ามา
เจ้าคืนเลย
ได้สั่ง
หาตัวหนึ่งฮะ ฮะโอ้ครึ่งสองอะ
ของยังไม่เข้าเลยค่ะ
มามาครึ่งหลังชนะแน่
จ้ะ
ฮะรีบแบบ ฮะฟูมันไส้
แปดร้อย
มันไส้ มันไส้ ว้าวโหใบแดง
คิดไม่ได้หรอกช่วงนี้
ใบแดง
ไม่ได้นอนหลายวันเป็นเดือนแล้วหนูทำอยู่คนเดียว
ไอสัตว์ มึงเหี้ย
หลับก็คือไม่หลับ
มาเป็นปีเดียว
แฟนมาแค่วันหยุด
มาแล้ว อืมฟิกฟิก
แฟนช่วยกับลูกวันหยุดเขาจะมาวันธรรมดาเขาทำงานไง
กระโดด
ไม่ค่อยได้นอนเต็มที่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบเกือบ
เออบนหัว
ปั้ง
เหมือน
แรงมากเลย
ยายเข้าใจนะนะ
เดินมาเดินมา
เอาไปไหน
เข้ามาเข้ามา เหี้ยเก่งยังวะ โอเค ฝีมือไม่ได้ตกต่ำนะครับ ต้องเข้าใจ เดี๋ยวกูโดนชน กูโดนชน อย่างนี้กูต้องเอาคืน เนี่ยดูดูเสียบ เสือกเรื่องของคนอื่น อย่างนี้มันต้องเจอ
โอ้
จังซีมันต้องสไลด์
เธอ ทำไมมันอยู่มันร่วงลงมาเองอะ
สไลด์ ไลด์
มันร่วงมาเองมันเลย
ไลด์โอเคส่ง ธรรมดาก่อน จองประตูให้ ทามากิ ฮะ
กระถอนไม่มีค่ะ
ใส่เต็มเหนียว
ม้วน เอาเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
อี
เมื่อกี้ม้วนอยู่ไหน
เย่มามามา
ทำไม
อืมโหเลี้ยงเดี๋ยวนี้
ต้องแกะดูค่อยเขาแกะดู
เป็นไง อื
ถ้าไม่ม้วนไม่ได้หรอกมันเละไปหมดเลย
ม ตืดตืดตืดตีขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาหน่อย
เอาไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อือ อ่า
นี่ อ่านั่นแหละ ดูค่ะ
ส่ง ไปวิ่ง วิ่งยาวเลย ต้องได้สี่ประตู แท็บ ทุย แขวิ่งมาแล้ว ใส่เต็มข้อโอ้โห สี่ประตูครับ ใส่ไปเต็มข้อนะฮะ โอเคต้องได้ห้าประตูนะห้าประตูแล้วผมจะทิปคลิปเลยครับ อาจจะเร็วไปหน่อยนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
หยิบมาผิดเหรอวะเนี่ย
พอดีผมต้องทำงานอะ
จะหยิบกลมด้านหยิบ
ผมทำงานขายประกัน ทุย
อย่าหยิบอย่าหยิบมันกลมมันหยิบได้เหลี่ยมมานี่
ผมจะต้องขายของนะครับ เฮ้ยโอ้โหหลบได้อะอ่าต้องได้ห้าประตูห้าประตูเท่านั้นโอ้ frame rate ตกไปตอนนี้ โอ้แหลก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  แหลกแหลกแหลก วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเวลาแบบจะส่งมาดิส่งมาดิครับส่งครับวิ่งแล้วส่งให้เพื่อนก่อนโอเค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  วิ่งมาดิครับวิ่งมาดิครับวิ่งมาดิครับ วิ่งมาดิครับวิ่งมาดิครับ ส่ง ห้าประตูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะไม่รู้จะเจออะไรแต่ก็ลองดูนะบ๊ายบาย